โอ้ย ก็คำใหญ่เท่าไหร่ ให้กินแค่นี้พอแล้วนะ อืม
พับผัก
ป้าป๋าไง อะไรอ่ะ อืม ปั๊บปั๊บ เอาอะไรเอาอะไร อืม อะไรล่ะ ตบ ตบได้ครับ
มัมมัม
อืม
พอแล้ว
อ้าง
พอพอพอ พอแล้วนะ พอยังพอแล้วเนาะอิ่มแล้ว มองทุกอย่าง เธอดูมองเธอ
เก็บมาแล้ว พอแล้ว
หยุดกินไม่ได้เหรอหรือว่าอะไรอ่ะ ข้าวก็เพิ่งกินไป ดูเนี่ย ดูดู ข้าวก็คือเพิ่งกินไปเนี่ย
จึงเลยมองอะ
จะเอา จะกินอีกอ่ะมิลิน จะอ้วนนะเอาไหนเอาไหนเอาไหน เอาไหน มัมมัม เธอชะเง้อหาของแม่เลย
พอแล้ว